ต่อนะครับด้วยเรื่องน่าสนใจจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านครับที่อำเภอท่าวังผาเนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งของจุดกำเนิด
ค่ะ
พันธุ์ของต้นไผ่เป็นต้นไผ่ยักษ์ของน่านที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไผ่ยักษ์น่านแห่งเดียวในโลกและที่สำคัญก็คือเขากำลังจะยกระดับให้จุดตรงนี้เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางไผ่โลกรวบรวมไผ่ไว้ทั้งหมดด้วยไปติดตามได้ในรายงานของคุณสแตนลีย์เบนเนตครับ
อืม ค่ะ
พื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ บริเวณยอดดอยติ้ว ตำบลแสนทอง อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านแห่งนี้ เดิมทีเป็นแหล่งปลูกไผ่ยักษ์น่านเพียงอย่างเดียว แต่ปัจจุบันได้ถูกเติมเต็มด้วยต้นไผ่สายพันธุ์ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก กว่า หกร้อยถึงแปดร้อย สายพันธุ์ ทั้งจากจีน เยอรมัน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และอเมริกา ไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งมหัศจรรย์ของไผ่ยักษ์น่านหนึ่งเดียวในประเทศแล้ว ยังเป็นแหล่งซื้อขายกล้าพันธุ์ไผ่นานาชนิด และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน ในรูปแบบเส้นทางการเดินเท้าศึกษาธรรมชาติกว่า สอง กิโลเมตร จนกลายเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
คือมาที่เดียวเนี่ยดูไผ่จากทั่วโลกได้เลย ในตรงเนี้ยที่เราเดินเดินเราจะเดินวนนะฮะเดินวนรอบหนึ่งรอบสวนเรียบร้อยก็ขึ้นกลับไป อันนี้สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ทั่วประเทศไทย เพราะทั่วโลกเนี่ยหายากมากที่จะมีสวนที่สามารถปลูกทั้งไผ่เมืองร้อนและไผ่เมืองหนาวในพื้นที่เดียวกันได้ เพราะปกติถ้าเป็นจังหวัดน่านพื้นราบก็จะร้อนมากร้อนมาก เวลาปลูกไผ่เมืองหนาวก็จะไม่รอดนะฮะจะตาย
และที่นี่คืออาณาจักรไผ่ยักษ์จังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ และต้นที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นต้นที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สำหรับไผ่ยักษ์น่านนั้น มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ ปีมาแล้ว เกิดขึ้นทั้งจากธรรมชาติ และปลูกโดยชาวบ้านในพื้นที่ บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ต่อมาจึงถูกพัฒนาขยายพันธุ์ด้วยระยะเวลาเพียง หกถึงเจ็ด ปี จนมีไผ่ยักษ์ขึ้นอยู่เกือบเต็มพื้นที่ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน โดยมีสองสายพันธุ์หลักคือ ไผ่ยักษ์น่านและไผ่หกยักษ์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไผ่ยักษ์อันดับสองรองจากไผ่ยักษ์น่าน มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ นิ้ว ไม่เพียงแต่จะขายลำไผ่ได้แล้ว ยังขายกล้าพันธุ์และขายหน่อ จนถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้งามในพื้นที่จังหวัดน่าน และเตรียมที่จะแปรรูปผลิตชาไผ่ยักษ์น่าน และหน่อไม้ยักษ์ไผ่น่านกระป๋อง
ทำเงินได้เยอะรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยต่อปีของผมเนี่ยประมาณสิบเกินสิบล้านนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอยากให้เกษตรกรนี่มีมีแรงบันดาลใจนะครับ ว่าเราเป็นเกษตรกร อยู่ติดชายแดนจังหวัดน่าน ซึ่งไกลมากติดประเทศลาวเลยแหละ แต่สามารถทำการเกษตรโดยที่เลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพสรุปแล้วทุกวันนี้เกษตรกรทุกวันนี้ต่อไปไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดิมแล้วฮะเราต้องเปลี่ยนเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ
ปัจจุบันนี้ไผ่ยักษ์น่านเป็นที่รู้จักในประเทศและต่างประเทศ และได้นำไปเป็นวัสดุในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ยักษ์น่าน ราคาตั้งแต่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท โดยเป้าหมายต่อไปจะเร่งขยายสายพันธุ์ไผ่ให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อสอดคล้องกับการตลาดไผ่ที่มีการขยายตัวสูงขึ้น ซึ่งขณะนี้ได้นำต้นไผ่ที่ปลูกทั้งเมืองร้อนและเมืองหนาว เข้ามาปลูกในพื้นที่สวนไผ่ยักษ์น่านแล้ว เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางไผ่โลกในอนาคต อายุไทยนนนิติรัตน์ถ่ายภาพ สแตนลีย์เบนเนต Nation TV รายงาน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชที่สามารถที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชนได้ด้วยนะคะ
ครับ อืมใช่ครับ
ค่ะ